สวัสดีครับ ผมบอมบี AKA B Ghost เองนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม overprime นะ ไม่ใช่ Overwatch นะน้องๆ ซึ่งเป็นเกมสไตล์ MOBA สไตล์ ROV อะไรทำนองนั้นนะ ซึ่งจะเป็นเล่นแบบมุมมองบุคคลที่ 3นะน้องๆ ถ้าพี่ตีความไม่ผิดนะ ซึ่งพี่ก็เห็นมันแบบว่าเป็น beta อยู่พี่ก็เลยแบบว่าลองขอลองการเล่นหน่อยละกัน ซึ่งพี่ก็ได้มาได้สิทธิ์มาขอปุ๊บก็ได้เลย อยู่ใน Steam นะตอนนี้นะ ซึ่งวันนี้ตัวที่พี่จะมาเล่นก็คือ เชดเนี่ยเพราะเป็นพี่ว่ามันเป็นตัวที่แบบว่าเท่ที่สุดในเกมแล้วนะในความคิดส่วนตัวของพี่นะน้องๆ ซึ่งเป็น carry นะเป็น ADC แล้วแต่เราจะเรียกนะ ซึ่งจะมีแบบว่าหลาย skill ด้วยกัน skill แรกมันจะยิงกระสุน 10 นัดแบบสุ่มๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดเรา reload ปืนอยู่เนี่ย มันก็จะ reload ได้ทันทีเลยนะ ระหว่างที่ใช้ skill นะ ส่วน skill ที่ 2 ก็เพิ่ม damage แล้วก็ slow ใส่ศัตรูนะแบบเป็นเป้าเดี่ยวส่วน skill ulti ก็จะเป็นแบบล็อกขาประมาณนั้นนะ ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นการยิงแบบปกติ แล้วก็ skill สุดท้ายหรือว่า อารมณ์มัน passive ป่ะ ก็เป็นการ reload กระสุนนะ แต่ถ้าเกิดเราอัพ skill เนี้ยจะเพิ่ม damage ของเรานะ แล้วก็มันมีแบบเอฟเฟกต์พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกๆกระสุนนัดที่ 4 เนี่ย มันจะแรงเป็นพิเศษนะ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ย มันมี skin ให้ซื้อด้วยนะ เพราะเป็น closed beta เราสามารถใช้จ่ายเงินอย่างไม่อั้นเลยนะน้องๆ ซึ่งพี่ชอบ skin นี้ซื้อก่อนเลยแล้วกันนะ skin นี้มันดูไม่ละ มันดูเทอะทะเกินไปนะ ซึ่งพี่ชอบ skin นี้มากกว่ามันดูเฟี้ยวฟ้าวเหลือเกิน ซึ่งก็จะเป็นยังไง เดี๋ยวก็เราไปดูในเกมกันเลยนะน้องๆ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยอู้ เจอตัวเหมือนกันด้วย แค่ไหนกันเชียววะ ส่งแคปซูลออกไป โอ้โห ฉากโคตรจะเท่ส่งไปแล้วยังดาวโลกโลกเหรอ ดาวอะไรไม่รู้ Carol of Genesis โอ้ตอนนี้ ซึ่งบอกเลยว่าพี่เล่นได้แค่เกมเดียวนะเกมนี้ซึ่งพี่ก็รู้ว่าเกมเนี้ยไอ item ชิ้นนี้มันทำหน้าที่เหมือนกับ flicker ถ้าพูดภาษาวีหรือถ้า LL ก็ Flash ป่ะ ซึ่งพี่บอกเลยพี่ตรงๆว่าพี่ไม่รู้ว่าพี่ต้องไปเลนไหนนะน้องเอ้ย <laughs> มัวเลนเลยละกันมัวเลนเลยละกันอุ้ย ping 52คิโมจินะ โอ้คงจริง คงจริง น้องพี่ไม่รู้ พี่รู้สึกพี่มาผิดเลนไงไม่รู้ หรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้เองเดี๋ยวก็รู้เอง แต่ไม่เป็นไรพี่คิดว่าพี่เก่งและเจ๋งมาก ในการ เล่น MOBA เปล่าวะ <laughs> ขนาด LL ยังไม่พ้น Silver เลย ไอ้หนุ่ม ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้พี่เล่นไม่เป็นนะเล่นไม่เป็นแต่ว่าก็พอถูๆไถๆได้แหละพอถูๆไถๆได้แหละลองมันเกมเดียวก็พอเป็นอยู่แหละพอเป็นอยู่แหละมั้ง มา creep มาแล้ว creep มาแล้ว เมื่อเกมนี้เราต้องรัด creep ด้วยนะ โอ้ยเพื่อนเราได้ first blood แล้วโอ้โห ข้อเสียของตัวนี้เลยนะพี่รู้สึกแบบ นัดที่4เนี่ยโอ้โหต้อง reload แต่มันก็แลกมากับ ความแรงนะตอน late game เนี่ย จริงพี่ก็ ลัด creep ค่อยๆลัด creep ไป ค่อยลัด creep ไป
Circle up.
อะไร อะไร มาต่อทำไมไอ้หนุ่ม โอ้โหทีนี้แล้ววิ่ง โอ้โหติดนี้ไม่ติดคลิปฝากไว้ก่อนเถอะเจนะ โอ้ยโอ้ยลั่นลั่น ลั่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเกม กราฟิกก็ไม่ได้แย่มากนะพี่รู้สึก แต่มันก็ค่อนข้างออกไปทางแย่ในความรู้สึกพี่เนี่ย ถ้าเทียบกับเกมสมัยนี้ นี่มันจะเอาอย่างเดียวเลยเหรอเฮ้ยเพื่อนเราไปเอาแล้ว ไม่เป็นไรเราไม่ต้องรีบเราค่อยๆลัด creep ไปเป็น carry รอ late game late game แล้วเจอกัน หรือว่าพี่มาผิดเลนนะ รู้สึกพี่มาผิดเลนอ่ะจริงนะ เหมือนตรงนี้ไม่รู้จะใช่ประตู warp หรือเปล่า เหมือนจะเป็นประตู warp เลยพี่ไปเลยละกันลองดูหน่อยบอกเลยว่าพี่เห็นแล้วแต่พี่ยังไม่เคยลองเข้าด้วยโอ้เป็นประตู warp จริงอะ มันได้ใจ นี่ไงชัวร์ป้าบ เอ้ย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 โดนอะไรอ่ะ เอ้ยเออ ลัดก่อนเลยละกัน เออ เอานัวมาก
Has been slain.
พี่แล้วทำไม ที่มาผิดเลนจริงๆด้วย ไม่เป็นไรเราค่อยๆเรียกอัพไป หมอนี่ หยุดลัดคลิปฉันได้เร็ว แต่จริงเลนเมื่อกี้พี่สู้ง่ายกว่าพอพี่สู้เขา
Enemy tower
เรากดไงเรากดไงเขาต้องตีเขาต้องเข้ามาใกล้ โอ้มันเหมือนจะมี item support ที่แบบคอยลัด creep ให้เราด้วยนะ เออ เออ นี่ไง
An allied tower is under attack.
อืม นี่เราปั๊มยาไปเราปั๊มยาไปค่อยปั๊มยาไป มีขวดยา เอาหน่อยไหมเอาหน่อยมิ้นเอาหน่อยไหมหนุ่ม ไปที่ support ของเขา support ของเขา นี่ไงแล้วก็ reload ไป reload กระสุนร้ายแรง นี่มันศึกอวกาศ ตีมันคล้ายๆเดียโบเลยนะเนี่ยมันเล่นมาเหรอวะ
Your skill rises.
มั่วไปเรื่อยคุยไปเรื่อย ค่อยละคลิป เออ สโลมาดิ มาดิ อัพ damage ไปเรื่อยๆกันนะ แล้ว skill E มันรู้สึกว่ามันจะทำให้แบบว่าเราใช้ skill Q แรงแรงขึ้นด้วยนะสำหรับคนที่มาร์ค
Allied tower is under attack.
skill E มา กูไวแหละโอ้ย ค่อยๆตัดไป ค่อยๆตัดไป
Allied tower is under attack.
เอ้ยโอ้ยโอ้ ยโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเพื่อน อะไร อะไร มาดิ กลัวที่ไหนอะกลัวที่ไหนให้หมดอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวแล้วจ้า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  กลัวแล้วจ้า อะไร อะไรอุ้ยวันไอพีวันไอพีไปแล้ว
Ally has been slain.
ไม่นะ หินน้อย ฉันจารึกไหมนายไว้ในความทรงจำ อ๋อนะ คว้าก่อนเลยแล้วกัน รู้สึกว่าตอนนี้จะแพ้ไงไม่รู้ <laughs> ไม่เป็นไร
An ally has been slain.
หรอกนะ หินเราเกิดแล้วหินน้อยเราเกิดแล้ว เด้ง เด้งสู้ ตอนนี้สกอร์เราก็เราได้
An allied tower is under attack.
assist มา 1นะเพิ่งไม่รู้ว่าได้ตอนไหนจำไม่ได้แล้ว แล้วก็พ่อหนุ่มก็ได้ assist มา1เหมือนกัน แต่ฝั่งเขาได้ creep ไป1แต่ว่าเราก็
An allied tower is under attack.
ได้ creep น้อยกว่าเขาอีก <laughs> โอ้ทุกอย่างเสียเปรียบ ทุกอย่างเสียเปรียบแต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเคลียร์ creep ค่อนข้างเร็วเลยนะ
Your skill rises.
แต่เรานำเขานะเรานำเขา อะไรอะหนุ่ม อะไรอะหนุ่ม
Has been slain.
เอ้ยเอ้ยอ๋อเอารู้แล้วทำไมมันแรงอะโธ่ มันมีตัวอยู่ด้วยนี่เอง
Give me a minute.
กลับแล้ว หวาบกลับวงแหวนเว้ยอันตราย เราก็ใส่เขานัวเลยเมื่อกี้ ว่าทำไมอุ้ยสู้ไม่ได้ โอ้ เขามีเพื่อนอยู่ เราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอ้เดิน เขาเรียก V hop
You have activated the Orb Prime.
you will root your attack enemy spirit mode โอ้เข้า spirit mode เราจะ root ฝ่ายตรงข้ามตีการสู้ นี่ไง นี่ไง เราต้องอย่าลืม mechanic ของเรา
An enemy tower is under attack.
ว่าเรานั้นสามารถ รีได้เร็วมาก
Has been slain.
ถ้าเกิด เราใช้ skill Q ไม่ใช่สิ มันจะรี auto เลยต่างหาก
Enemy has been slain.
แล้วเราโดนรัดคีเป็นวันนี้รัดไป17ตัว ให้ตายเถอะซาร่า
An enemy has been slain.
คนที่ รัดคีไปหมดเลย
Ally has been slain.
แต่พี่คิดว่า พี่น่าจะโซโล่มันได้นะตอนเวล6นะ
An enemy tower is under attack.
หรือคิดไป เองเพ้อฝันเหรอ การโซโล่เป็นสิ่งที่เพ้อฝัน ตีอะไรอ่ะพ่อหนุ่ม
An allied tower is under attack.
เข้ามาเข้ามาคาคาเตโคยคาคาเตโคยเฮ้ยเพื่อนเรารอเพื่อนเรารอตุ๋ยสโมกกิ้งตุ๋ย เพื่อนเราไปไหน ไอ้ทีมเขาไม่เอาเลยเหรอเนี่ยนะ ไอ้เพื่อนอย่าเหยาะแยะเข้ามาดิ
Your skill rises.
เพื่อนมาแล้วมาแล้ว skill
Let's bring the record.
ulti ของ
Let's go.
เราโอ้ย ลืม reload ตลอดเลย ไอ้หมอนี่มันเหยาะแยะ
Sharp.
หยุด หยุดเหยาะแยะเฮ้ย
Let's go.
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย what the fuck คุณซ่า
Allied tower is under attack.
ทำไมตีไม่ เข้า เกิดอะไรขึ้น มันนี่คือของฝั่งครับ
Take that.
พี่ตีไม่โดน แต่โอ้ flicker ใส่แล้วเมื่อกี้
An enemy tower is under attack.
อ้าว ตายสักทีทีนี้แกได้ตายลงแล้ว
Enemy has been slain.
พี่ก็จะตายด้วยไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ยิงสู้หน่อยละกัน ยิงสู้หน่อยละกัน
Ally has been slain. Enemy has been slain.
โดนสวยร่วง ครับ ได้นี่ได้นี่ขายได้500แล้วก็เราซื้อเลือดอย่าเลือดมาเยอะนะปั๊มเลือดเอาไว้ปั๊มเลือดเพราะยามานาเราไม่ค่อยจำเป็นเลยส่วนหวาดไม่ซื้อไปตัง หยอกหยอกหยอก <laughs> จริงๆก็ต้องซื้อหวาดด้วยนะแต่ว่า พี่ยังไม่รู้เลยว่าต้องปักตรงไหนนะ มันต้องช่วย sup ซื้อหวาดนะแต่ดูเหมือนว่า sup ตัวนี้มันจะรวยเป็นพิเศษให้มันซื้อไปให้มันซื้อไป
An allied tower is under attack.
มองมอง
An ally has been slain.
เคลียร์เคลียร์ไวๆครับเคลียร์ไว
Your skill rises.
อ๋อถ้าเกิดเราเข้าล่างอติเราจะตีติดรูท
Let's go.
ค่อยๆเคลียร์คลิปไปอย่างรวดเร็ว
An allied tower is under attack.
ค่อยๆเคลียร์
Let's go.
เฮ้ย The fuck มาดิ
An enemy tower is under attack.
เชื่อกูเหรอ กลัวบอกเลยตรงๆบอกเลยว่ากลัว กลัวมากไอ้เหี้ยมันเบิร์ดกูทั้ง แทบจะจุก
Ally has been slain.
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก ซับอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยซับ
An enemy tower is under attack.
แล้วเขาเดินโลมปะ ทำไมซับฝ่ายของข้าไม่เดินโลมบ้าง
Allied tower is under attack.
อะ โอ้ โห พี่อันนี้นะอยู่กันเลยนะอยู่กันเลยนะพอพี่ตายนะไอ้นุ่ม ไอ้ชักจะเกินไปแล้ว ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วปี64เอง ปี 60
Hold them until then.
รอบครั้งที่แล้วที่พี่เล่นอ่ะโอ้โหปีเป็นร้อยอ่ะ เดี๋ยวพอใจได้นะตอนนี้มันยังเป็นโค้ดเบต้าอยู่ มันไม่ใช่เกมจริงสินะเกมจริงอาจจะปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน มาดิ เฮ้ยเพื่อนเอาแล้วเพื่อนเอาแล้ว บอกตรงว่าไม่ถึงไม่ถึงเพื่อนไม่ถึง มาดิ
An enemy tower is under attack.
รีโหลดเลยแล้วกัน เราเคลียร์เลยไหมเคลียร์ไว้ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ก็จัดของก่อนเอามานี่ไปลูกสองนะมี buff ที่ทำให้เราเดิน
Enemy tower is under attack.
เร็ว มาดิ ต่อหน่อยนะไม่ได้เดี๋ยวไม่ถึง
Here's more.
ค่อยๆยิงค่อยๆยิง รีโหลดปะ เข้ามาดิ หนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะ
An allied tower is under attack.
อุ้ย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 มันไม่ใช่หนึ่งนะ เหี้ยนี่เขาร้อนเลยสัตว์ โอเคเพื่อนเราเก็บไปได้
Enemy has been slain.
เขาเพี้ยวมากเลย assassin ฟุบฟับฟุบฟับ ส่วน carry เราอ่ะไม่ไหวแล้ว ตายให้ได้เลย อยู่ของเขาเยอะกว่าโอเคของเขาเยอะกว่าของเราเยอะเลยแหละ ของเยอะกว่าของเราเยอะเลยแหละ ซื้อเพิ่มมา
An enemy tower is under attack.
เมื่อกี้น่าจะใส่ บอกเลยว่าพี่มองไม่ค่อยชัดเลยนะไม่ค่อยชัดเลย ยอดเยี่ยมจริงๆ โอเคตอนนี้เกมก็ดำเนินมา13 นาทีแล้ว
An ally has been slain.
carry เราก็ตายไป3ตัวแล้ว ให้ตายเถอะ อย่างนี้มันต้องฟาร์มสู้จริง item ที่2ที่พี่จะออกเนี่ยเป็น item ดูดเลือดนะ
An enemy has been slain.
ว่ามันเลยดีสุดแน่นอนเลย ในการแบบ
Ally has been slain.
ยืนแบบนานๆ
An enemy has been slain.
พี่จะทำการเคลียร์ไวเลยนะแล้วจะเข้าป่าเอ้ยไปโยกกัน รู้สึกเหมือนจะโดน
Double kill.
เวทเข้ามาหลอยหรือเปล่า
Enemy has been slain.
Assassin เราเอามาก เฮ้ยตัวอะไรอ่ะนี่ไง
Enemy tower is under attack.
นี่ไง นี่ไง โกเรมยักษ์โอเคได้ buff มาด้วย buff อะไรไม่รู้
An ally has been slain.
แต่ ได้มาแล้วก็ใช้ไปโห เราจะมาฟาร์มมา buff ตัวนี้ต่อก็ได้ นะ นี่ไง ได้มาอีก buff หนึ่ง มันซ้อนกันหรือเปล่าเนี่ย buff เนี้ย ยังไม่รู้เลยว่า buff ทำอะไรได้ ไปช่างมันละก่อนฟาร์มหน่อยนะจ๊ะ
Here's more.
กลัวอะไรกลัวอะไรที่ carry ไอ้หนุ่ม อย่ามาเหยาะแยะแถวนี้นะ กลัวแม้กระทั่ง carry โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ผมขอโทษพี่ ผมไม่น่าด่าพี่เหยาะแยะเลย เอ้ยมึงเหยาะแยะนี่หว่า
Enemy tower is under attack.
เฮ้ย เฮ้ยเอ้า
An ally has been slain.
ไอ้ เฮ้ย โอ้โห ซับมันซ้อนดีเหลือเกิน
An allied tower is under attack.
คือแบบ ไอ้ซับช่วยด้วยช่วยด้วย พี่ตายไปซับตลอดเลยจริงนะ
Been slain.
มาซ้อนเออ อยู่ก็โดน stun นะ stun ไม่รู้ตัว นี่น่าเปิด ulti ยัดจบๆไปเลยฮะ จริงจริง เอาดูดเลือดมาก่อนแล้วกัน ผมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่างนี้เราต้องไปฟาร์มฟาร์มให้ทุกหลุม
An enemy tower is under attack.
ทุกดอก จริงนะ มันไม่ไหวไม่ไหวจริง ไหวจริงบัฟเฟอร์ก็จะเกิดแล้วเดี๋ยวไปฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วกัน
An ally has been slain.
พุ่มนี้ ดอกที่หนึ่งคีบน้อยคีบน้อยถอย ฝัง
Ally has been slain.
เอ้า อ๋อเราต้องใช้ระหว่าง reload นั่นเหรอ โอเคโอเคก็ได้ละ เข้าใจละ นี่ยัง ถ้าใช้ปุ๊บมันไม่ได้ reload เลยมันต้องใช้ระหว่าง reload ใช่ไหม มันเป็นการแบบ rushing rushing จ้ะ ดูนะยิงไปหนึ่งนัดปึ๊บ ชัวร์อย่างนี้ชัวร์ ใช้ระหว่าง reload reload เมื่อไหร่ค่อยใช้
Your skill rises. An allied tower is under attack.
พี่ยิงพี่อัพก่อนเลย เราฟาร์มอย่างเดียวละ เราหาของไปแก้แค้นจากพวกนั้นที่มันกล้ามันทำร้ายเรา
Allied tower is under attack.
1 2 3 4ปึ๊บมาเรียบร้อยแล้วก็ reload กระสุนให้พร้อม ตัวอะไรมา เชีย mage ร้าย เหมือนร้ายแรงไปแล้ว ไปแล้ว mage ร้ายแรง mage ร้ายแรง หมอนี่
An enemy tower is under attack.
เดี๋ยวมันโยนเจอ assassin กูเดี๋ยวมันเจอ assassin กูนี่นะ มาแล้วมาแล้ว assassin เรา ฮึบ ฮึบอะไร รู้สึกยังไงบ้างวะ
Enemy has been slain.
ไปไหนเจอรูทก่อนเลยแล้วกัน ไม่ให้ไปไหนทั้งนั้นน่ะ ไม่ให้ไปไหนทั้ง นั้นน่ะไม่ไปไหนทั้งนั้นน่ะ เอาจริงอ่ะแครี่เราเอาจริงละ
Enemy tower is under attack.
Reload เลย reload แล้วฟาร์ม creep อะ
Enemy tower destroyed.
จากนี้ต้องโดนหลอยป้อม ป้อมแตกเลยไหม ป้อมแตกเลยไหม
Enemy tower destroyed.
ป้อมแตกเลยไหม
An allied tower is under attack.
ค่อยฟาร์ม
An allied tower is under attack.
เอ๊ะเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆไอ้หมอนี่ หายตัวได้บลิงอะฮะ โอเคตอนนี้เราอยู่ในพุ่มแล้วศัตรูไม่เห็นเราถ้าเกิดไม่ปากวาง ฉะนั้นเราจะไปเอาของดีกัน ของแบบว่า
An enemy tower is under attack.
ดูดเลือดดูด จ้วบแบบ อันนี้อะไรเอ่ย เพิ่มเกี่ยวกับอันนี้ใช่ไหมนี่ยังเหมือนดาบขี้ใหญ่ เอามาเราออกที่นี่เลย
An enemy tower is under attack.
ไปละ วิ่งเร็วอะ ค่อยๆโดดไป เคจัมมา เราไม่เปรี้ยวกับ assassin ค่ะ
An ally has been slain.
ชิมอันตรายร้ายแรง
An enemy has been slain.
เอ้ยเพื่อนเรามาแล้วเพื่อน
Enemy has been slain.
เอ้ยอ ยู่ไหนวะ
Ally has been slain.
นี่ไง ตายหมด
Enemy has been slain.
เจอความแรงนัดที่ฉี่หน่อย โดยหาเหยาะแยะเลยเฮ้ยอัพ skill ผิดเฮ้ยแย่แล้ว บ๊อบวิ่งเร็วบ๊อบวิ่งเร็ว นี่ไงลัดด้วยลัดด้วย ไอเทมที่2เราเนี่ยเป็นการเพิ่ม movement speed เราหรือเพิ่มความเร็วในการวิ่งนะแบบวิ่งไอ้วิ่ง นะ โธ่ ไอ้ ค่อยๆสามทีไป เช็คก่อนโอเคอัดอยู่คิดว่าตัวเองไม่อัดเอง บอกเลยถ้าไม่อัดถ้ายังไม่ได้อัดนะบอกเลยว่าแห้ง ที่ต้องรอยป้อมอ้าวอ่าฮะ โอ้โอ้ อ้าว ที่นี่อ่ะ พี่อะเก่งแล้วไอ้หนุ่ม พี่เก่งแล้วไอ้มันอ่อนแอ หาซับช่วยเองยังไม่ไหวอ่ะอีก3ตัวเลยไปละ ไปแล้วน้องสู้ได้วะ มากันขนาดนี้ ไหนดูซิมันมีตังพันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดอะไรเก็บตังค์3,000มันลอยแม่งเลยลอกก่อน โอเคเราวิ่งไป วิ่งไปฟาร์ม buff ร้ายแรง
An enemy tower is under attack.
ได้ buff มา ไอ้สีม่วงนี่ใน map นี่น่าจะเป็น
An enemy has been slain.
ตัวใหญ่ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้ม ไม่ใหญ่
An ally has been slain.
จริงไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้ย ขึ้นเข้ามาเร็ว มันใช้ assassin หรือเปล่า
Ally has been slain.
โอเคอย่าทิ้งกูแค่นั้นแหละเพื่อนไอ้เพื่อนรัก นี่ไงเพื่อนฆ่าพอ ไปเถอะ พนมหินยักษ์หินร้ายแรง
Your skill rises.
โอเคแล้วก็อัพ อย่าไปแล้วล่ะ
An allied tower is under attack.
นัดสี่
Enemy has been slain.
อะไร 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 อะไรรับหน้าที่สี่ไปซะ ความโหดเอี้ยวของบอมบีอ่ะ
Killing.
มานาหมดเลย นี่นะต้องว้ากลับแล้วต้องว้ากลับแล้วไม่ได้ละ ไม่ตายก่อน อ๋อไอเทมมันมีแบบ มันมีบูทใช่ไหมเกมนี้ไม่มีบูทใช่
An allied tower is under attack.
สักเทปไปดิ
An enemy has been slain.
โอ้ลบ เขาเรียกอะไรลบ defense ลบ def โอ้นี่ใครไงเอานี้มาเลยเอานี้เอาออกก่อนมาเลยช่างขี้ใหญ่อะเราจะแบบไล่ยิง ไล่ยิงพอยิงเสร็จเราจะได้แบบ movement speed อ่ะ ไปวิ่งเร็วยิ่งยิงยิ่งวิ่งวิ่งเรื่อยๆ ไป
An enemy tower is under attack. Enemy tower destroyed.
ไป อืม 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 ยิงยิง ยิงยิง ยิงยิงโอ้ยมัน stun ด้วยเหรอตี เรายิงทำให้มันติด stun โอ้ยนัวแล้ว ขอ buff ก่อนได้ไหม โอ้ยเขาจะเอาคองมาแล้ว เพื่อนเอ้ยโอเดเพื่อนเอ้ยกำลังวิ่ง
An enemy has been slain.
หาทางไม่เจอ
An ally has been slain.
เอ้ยเพื่อนเราถูกฆ่าแล้ว
An enemy inhibitor is under siege.
แตกหนึ่ง
An enemy has been slain.
เฮ้เพื่อนเราเอาคืนให้ มาแล้วตีคองคองแบบว่าแรง ยิงปะ ยิงปะ เอ้ยไม่เห็นเท่าไหร่เลยนี่
The enemy has taken the Orb Prime.
เอ้ย เอ้ย เอ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะมันลัดได้
Been slain.
บอกพี่ทีซิว่ามันไม่ใช่อย่างที่พี่คิด มา ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ เราเข้าสู่ อีกมิติหนึ่งมิติวิญญาณรอย เราใช้ skill มั่วๆเลยตอนนี้ เดี๋ยวรวยมาก ยอมแพ้เลยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วพี่บอลมาโหดเกินผมขอโทษที่ผมไม่บูลลี่พี่ครับ ไงจบไปแล้วกับเกม เกมนี้ ใช่ จบภายใน23 นาทีไอ้บอลมันเอาไป9ตัวของจริงเยอะที่สุดในเกมด้วย จริงนะ โอ้โหสมแล้วเป็น carry เนี่ยก่อนนะก่อนที่เราจะจบกันไปพี่เห็นมันมีกล่องให้เปิดด้วยพี่จะเปิดทัก เปิดทัก13 ครั้งไงแล้วเปิด3 ครั้งโอเคป่ะ1 2 3แล้วครั้งสุดท้ายเป็นแบบเบิ่มเบิ่ม10 ครั้งไปเลยยังไงมันก็แจกฟรีอะสีขาวนี่คือ มือสีฟ้ามา skin โง่ๆออกอีก โอเค ครั้งที่2 skip เลย เกลือสีขาวเลย โอเคมา ครั้งที่3ปุ๊บ เฮ้ย เกลือ โอเคเกลือจริงๆเราเอาเงินที่สุ่มเนี่ยไปซื้อเลยดีกว่านะ แบ่งกันมาครั้งสุดท้าย10 ครั้งปุ๊บ เฮ้ย ออกแบบบึ้มบึ้ม คือลือนะคือลือ ฮึบ ฟ้า โอ้โห ไม่มีทอง ขาวก่อนเลยเปิดขายหมด ฟ้า แห้ บอกเลยว่า แล้วก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเกม overprime นะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะน้องๆ และตอนนี้พี่ก็มี Discord เป็นของตัวเองแล้วนะ ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะสวัสดีไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ